ขอบคุณทุกท่านที่กดเข้ามาเยี่ยมชม ผมจะพาทุกท่านมาเที่ยวที่พิพิธภัณฑ์แห่งหนึ่งในจังหวัดสมุทรปราการ ท่านใดมีโอกาสมาทำธุระแถวบางปู พอมีเวลาอยากจะเชิญชวนให้มาชมพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ พิพิธภัณฑ์แห่งนี้ชื่อว่าพิพิธภัณฑ์ครุฑครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้นะครับเราพาเพื่อนๆนะครับมาเที่ยวกันที่พิพิธภัณฑ์ครุฑนะครับตั้งอยู่ในจังหวัดสมุทรปราการนะครับ เป็นพิพิธภัณฑ์ที่จัดแสดง รูปปั้นของ ครุฑนะครับ พิพิธภัณฑ์จะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราไปชมกันครับ
พิพิธภัณฑ์ครุฑจะเปิดให้ชมเฉพาะวันศุกร์เสาร์2วันนะครับ เปิดให้ชมรอบแรกเวลา 10 โมงเช้านะครับ
รู้สึกเป็นไงครับเนี่ย คุณแม่ก็ซิ่งนะครับ
ชมพิพิธภัณฑ์ก็แวะแซวภรรยาก่อนสักรอบหนึ่งครับ มาครับตามมาเลยครับ ก่อนที่เราจะเข้าเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์นะครับ ก็จะมีบอร์ดนะครับ แสดงความเป็นมาของการก่อตั้งพิพิธภัณฑ์ แล้วก็ในขณะที่ชมพิพิธภัณฑ์นะครับ ก็จะมีวิทยากรนะครับ บรรยายให้ความรู้เราด้วยระหว่างการเยี่ยมชมนะครับ ครับนอกจากวิทยากรบรรยายนะครับ ก็ยังมีวิดีโอนะครับ ให้ความรู้เกี่ยวกับประวัติของครุฑครับ พอชมวิดีโอเสร็จนะครับ ก็เข้ามาที่ห้องจัดแสดงห้องแรกเลยนะครับ เป็นห้องที่บรรยายเกี่ยวกับป่าหิมพานต์นะครับ ถัดมาอีกห้องหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นห้องให้ความรู้เกี่ยวกับนาคและครุฑนะครับ ว่ามีความสัมพันธ์กันอย่างไร นี่ครับครุฑองค์นี้นะครับที่มาจัดแสดงแยกเดี่ยวเพราะท่านมีความศักดิ์สิทธิ์มากครับ วิทยากรก็บรรยายให้ความรู้ไปนะครับ อะไรที่เราไม่เคยรู้เกี่ยวกับครุฑนะครับ แล้วก็ประวัติเนี่ยวันนี้เราก็จะได้รู้นะครับ กลับบ้านไปก็รับรองว่า สนุกได้ความรู้แน่นอนนะครับ ครับก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาเยี่ยมชมนะครับ วันนี้เราก็ลากันไปด้วยภาพบรรยากาศของพิพิธภัณฑ์นะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ